กระโปรงแดง <laughs> บิ๊กบิ๊กบิ๊ก อ่ามาเลาะสวนยามแลงเนาะมาเบิ่งดูนี่มีแต่ผู้สาวน้อยมามื้อนี้ก็เบิ่งแม่แขกมายามบ้านสวนค่อยมีแต่ผู้สาวน้อย <laughs> รีดรถนะลูกแม่จะให้อันนี้ให้วิดีโอลิลินเอาหมากับมาต้อนรับพุ่น อืม หมากับมาต้อนรับอากาศหนาวหนาว ลูกๆเพิ่นมาลีนสวน อันนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้ท่าเพิ่นนี่เก็บไว้ท่าเพิ่น
เอ้ยใครใครเสี่ยว มือบังมือบังหน้า
เอาเอาบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เออเมียเนี่ย ไปกันเลยแม่
บิ๊ก
เออจับใส่กระจับคุณผู้จับเพิ่นคมทายคุณ
เพิ่นจะหยังก่อนเพิ่นจะ เพิ่นจะหยัง
ทายหุบจับดอกไม้เออ
โอ้ ยตาย ใส่กระโปรงเด้อ
เอาต้นไม้ก็ไปพุ่นไปพุ่นงามพุ่นไปคมทายคมงามพุ่น
เนี่ยไปพูดเนี่ยไปถ่ายอยู่กับอะไรได้ลูกถ่ายอยู่กับอันหญ้าหญ้านี่นะมันงามเห็นบ่พวกลูกเวลาตั้งกล้องพวกลูกเอากล้องกันตั้งมั่วๆนั่นแม่
ต้อง เออ ลูกชายใส่ได้ท้ายนี่ให้ไปคมนี่นี่ท้ายนี่นี่นี่เดี๋ยวนี่จับมากนี่
ไม่แม่จีแม่จีไปถ่ายให้ไปแล้วนะ
มากนี่ให้ไปคมท้ายนี่นี่จับมากนี่
อ่ะหิ้วคู่หันซะนะ
เออ เออหิ้วคู่หัน
คือบ่ใส่กระโปรงงามๆมาคันที่ถ่ายรูปงามๆนะอ่ะหิ้วหิ้วกระตานี่แล้วถ่ายรูปไว้ลูกอ่ะหิ้วกระตานี่หิ้วกระตาเออหิ้วกระตาเออซะแหละ อืมก็เฮ็ดงามๆซะเลยนี่หิ้วกระตา
เห็นเลยทายกับทายได้แบบนี้นะ
มาหิ้วกระตาไปก่อนเด้อ หิ้วกระตาไว้แล้วก็สิพาให้หุ้มนี่เวลานั้นเราสิพามาถ่ายอยู่นี่ลูกต้องถ่ายแล้วให้มันบังกับอันนี้นี่เด็กๆต้องถ่ายถ่ายเป็นจังซี่
เออไปหน้ามันรถไปหน้าทางซ้ำดู โบ ไปหน้าแม่
เขาคือเขาไปวนเขาเขาถ่ายก่อน เนี่ยอันนี้อันนี้เอาเอามุมนี้
แม่ไปยืนกันสร้างคนแม่ เก็บมากแม่ลูกให้ติเก็บมากแม่เก็บคนละเก็บเก็บคนละต้นแม่ลูก เอาใช่
พวกเจ้าบุญนุ่งเสื้อแขนยาวมาพวกเจ้าก็อันนี้แหละ
ลูก เก็บพริกเก็บพริกเกอร์เก็บพริกเก็บมากเกอร์เนาะ
มากตึงๆเลยแม่เก็บไว้ทำไมโอ้ยสูเบิ่งมันผู้สาวน้อยนี่ <laughs> ผู้สาวน้อย
เออลูกกระยานเหมือน
มันคนกับมาเลาะสวนเนาะเลาะแบบนี้แล้ว
เก็บหมา
เออมาโลด
เพื่อน ที่เพื่อนแล้วก็ขี้คานบ่แล้วก็แม่อันโทรห้าหมูแม่ไปลิ้นดู กินเหมือนยังกระยานไปลิ้นเนาะ ไปแล้วแม่
เก็บนั่นก็ได้อยู่มันทั้งหน่วยบุญใหญ่คือตะกี้แล้วหน่วยมันนั่น มันเริ่มห่วยแล้วเด้
เก็บจังไหน แม่แม่ไม่เก็บ
ลูกอย่าอย่าเก็บวะมาเก็บก็เก็บเนี่ยคือแม่เก็บไว้คู่เนี่ยนี่หน่วยนี่ก็ไปตะเก็บลูกนี่นี่มาแม่นี่
เก็บเก็บเก็บไป
เอาคู่เป้าไปเอาคู่มาไปเอาคู่มา
ไปคนไหนเด้คนไหน
เอาคู่เป้าคุณนะลูกอันนี้มันหน่วยซุกนะลูกอันนี้หน่วยซุกลูกไปหิ้วคู่มามาก่อนมา
ไปไป ไปไปเก็บใส่ไปเก็บใส่
เออเก็บรถนี่มาเก็บนี่
จะเก็บแหงให้แล้วมาแล้วก็ได้เก็บแล้วนะเพื่อนคนเก็บเสียด
เออมามานี่ เอาเก็บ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 
ใส่ละจะได้แล้วว่าคนเก็บนะ
เนี่ย เก็บนี่หน่วยนี้ก็ได้หน่วยนี้ก็ได้นี่
เก็บแล้วลูกเออเก็บ
มันมียางได้เหรอลูกนี่
อืม
อันนี้นี่มันก็แก่แล้วนี่นะนี่ เอาเอายางมันไว้ก่อนลูกมันมียางเห็นบ่ เห็นบ่คันไว้แก่มันจะ
เก็บได้ไหมนี่นะเก็บ.